Well-behaved puppy dog. Fluffy is Will's puppy. He's just six months old. Will bought him three months ago from a friend of his cousin. Fluffy is a playful dog. He has fluffy hair and quite large for his age. Will has been trying to teach him tricks like sit and wait, but Fluffy doesn't listen to him. He's still too young. He just likes to run around, chew on shoes, and bark at strangers. Last week, Will took Fluffy to the vet for a routine checkup and vaccination. The vet said Fluffy is healthy and so well behaved. Will laughed and said, "Yes, indeed." Well-behaved puppy dog นะคะ ก็ puppy dog หรือ puppy เฉยๆนะคะ ก็คือลูกสุนัขนะคะอ่ะที่ well behaved behave แปลว่าประพฤติตัวนะ well ก็แปลว่าอย่างดี ลูกสุนัขที่ประพฤติตัวดีน่ารักนะคะ Fluffy is Will's puppy. Fluffy เนี่ยนะคะ เป็น is am are เป็นอยู่คือเนาะ เป็นลูกสุนัขเป็นลูกหมานะคะ apostrophe s ตรงนี้แปลว่าของนะ ของคุณ Will นะ Fluffy เป็นลูกหมาของ Will นะคะ He's just six months old. เขานะ he เขาแทนใครเอ่ย แทน Fluffy นะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เจ้าของภาษาเนี่ยเขาจะเรียกสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยด้วย he หรือ she นะคะแล้วแต่เพศของมันนะคะ อันนี้เป็นตัวผู้ก็เลยเรียก Fluffy ว่า he เนาะ He's just six months old ก็จะแปลว่าเขาเนี่ยมีอายุเพียงแค่ just เพียงแค่นะคะ six months old นะ อายุเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นนะคะ months. Will bought him three months ago from a friend of his cousin. คุณ Will นะคะ bought เป็นรูปอดีตของ buy b u y buy ที่แปลว่าซื้อนั่นเองนะคะ ตัวสีแดงเป็นคำที่เชอรี่บทนี้อยากจะให้คุณจำทั้งความหมายและการออกเสียงเนาะ bought him นะคุณ Will เนี่ยซื้อ him him แปลว่าเขาเหมือนกับ he แต่ว่าเป็นในรูปแบบกรรมเนาะตามหลังคำกริยานะคะอ่ะ Will เนี่ยซื้อ Fluffy ซื้อเขาซื้อ Fluffy มา สาม เดือนก่อนนะ three months ago ซื้อมาจากไหน from a friend จากเพื่อนเพื่อนของใครคะ of แปลว่าของเหมือนกันนะ เพื่อนของ His cousin ออกเสียงนะคะ cousin แปลว่าลูกพี่ลูกน้องก็คือลูกลุงลูกป้าลูกน้าลูกอานะคะอ่าก็เป็นเพื่อนของลูกพี่ลูกน้องนั่นเอง ซื้อมาสามเดือนละจากลูกเพื่อนของลูกพี่ลูกน้องเขานะคะ Fluffy is a playful dog. Fluffy เนี่ยเป็นหมาที่ a playful dog เป็นหมาตัวหนึ่งที่ playful play เล่นเนาะ full แปลว่าเต็มไปด้วยนะคะอ่ะเป็นหมาที่ขี้เล่นชอบเล่นนั่นเองนะคะ He has fluffy hair and quite large for his age นะคะ เขามี fluffy hair hair แปลว่าผมหรือขนก็ได้นะ ขนสุนัขเรียกว่า hair นะคะ fluffy ก็คือฟูมีขนฟูนุ่มฟูเลยนะคะ and quite large large แปลว่าใหญ่นะ quite แปลว่าค่อนข้าง อันนี้อ่านว่า quite นะคะ quite large ก็คือตัวค่อนข้างใหญ่ for his age นะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่สำหรับ age ก็คืออายุของเขาอะเนาะเออตัวใหญ่สำหรับอายุ หก เดือน Will has been trying to teach him tricks like sit and wait, but Fluffy doesn't listen to him. <laughs> คุณวิลเนี่ย has been trying try แปลว่าพยายาม trying ก็กำลังพยายามใช่ไหมแต่ has been trying เนี่ยคุณวิลเนี่ยเขาเนี่ยได้มีความพยายามมาสักพักหนึ่งแล้วที่จะ teach him จะสอนเขาสอนน้อง Fluffy นะคะ teach him อะไร สอน tricks ต่างๆ พวกเนี่ย like ไม่ได้แปลว่าชอบอย่างเดียว แปลว่าเช่นก็ได้นะคะ เช่น การ sit นั่ง และ wait แปลว่ารอใช่ไหม พวกสอนหมาสอนสุนัขสอนสัตว์เลี้ยงให้ทำอะไรต่างๆนะคะ เขาจะเรียกว่า tricks นะคะ ปกติคำว่า trick แปลว่าหลอกลวงกลอุบายอะไรพวกนี้นะคะ แต่เนี่ยสอนสัตว์เลี้ยงให้ทำอะไรเขาจะเรียกว่า trick เช่นเดียวกันนะคะอ่าสอนให้นั่งสอนให้รอแต่ทำไม Fluffy doesn't listen to him แต่ Fluffy เนี่ยเขาไม่ฟังคุณวิลเลยนะคะ ไม่ฟังเลยก็คือไม่ทำตามนั่นเองนะคะ Fluffy doesn't listen to him. He's still too young เขาเนี่ย still too young young ก็คืออ่อนหรือหนุ่มหรือยังเด็กอยู่นะ still แปลว่ายังคง too นะคะมีสองความหมายแปลว่าด้วยเหมือนกันหรือแปลว่ามากเกินไปนะคะเขาเนี่ยก็ยังเด็กมากเกินไปนั่นเอง Fluffy มันยังเด็กมันก็เลยไม่ฟังอะเนาะ He just likes to run around, chew on chews and bark at strangers. เขาก็คือน้อง Fluffy นะคะ แค่เพียง just แค่เพียงชอบที่จะ like อันนี้แปลว่าชอบนะ like to ถ้ามี to ตามเนี่ยแปลว่าชอบแน่นอน ชอบที่จะ run around วิ่งไปรอบๆ Chew on shoes chew แปลว่าเคี้ยวนะคะ เคี้ยว เคี้ยวรองเท้าค่ะ <laughs> and bark at strangers ออกเสียง strangers นะคะ เห่า bark แปลว่าเห่า เห่าไปที่คนแปลกหน้า strange แปลว่าแปลกเติม er เป็นคนซะส่วนมากเลยเนาะ ไม่คนก็เครื่องจักรเครื่องอะไรต่างๆนะคะ คนแปลกหน้าอ้าวชอบเห่าคนแปลกหน้าด้วยจ้าน้องหมานะจ๊ะ Last week Will took Fluffy to the vet for a routine checkup and vaccination. Last week นะคะสัปดาห์ที่แล้วนะ Will เนี่ยเขาก็ took เป็นรูปอดีตของ take T A K E take แปลว่าเอามาพามา อันนี้แปลว่าพานะคะคุณ Will เนี่ยเขาพา Fluffy ไปที่ to the vet ออกเสียงนะคะ vet แปลว่าสัตวแพทย์นะคะเออจริงๆมันมีคำที่ยาวก็คือ veterinarian เนาะแต่เรียกสั้นๆค่ะว่า vet ได้นะคะ เราจะไม่เรียกสัตวแพทย์ว่า doctor นะคะ เราจะเรียกว่า vet นะคะอ่ะพา Fluffy ไปหาสัตวแพทย์เพื่อ a routine checkup checkup ก็คือตรวจสุขภาพแบบ routine อ่ะเป็นกิจวัตรก็คือแบบตรวจตามตรวจตามระยะเวลานะคะ routine routine checkup นะคะนะ and vaccination เออคำนี้นะคะ ยอดฮิตในช่วงนี้เลยนะคะ vaccination vaccine ก็คือวัคซีนใช่ไหม vaccination ก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ vaccination The vet said Fluffy is healthy and so well behaved. สัตวแพทย์นะคะก็ said เป็นรูปอดีตของ say S A Y say แปลว่าพูดว่านะคะ พูดว่า Fluffy เนี่ยเขา healthy healthy นะคะสุขภาพดี and so well behaved แล้วก็ so แปลว่าดังนั้นก็ได้นะ หรือแปลว่ามากก็ได้ เหมือน very นะคะอะไรมากเลย well behaved well behaved ก็คือทำตัวดีมากเลย ประพฤติตัวดีมากเลยเรียบร้อยน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะ Will laughed and said yes indeed Will นะก็ laughed อันนี้นะคะ เติม ed ตรงนี้ออกเป็นเสียง t นะ laughed laughed แปลว่าหัวเราะนะ ก็หัวเราะกับคุณหมอนะคะ and said แล้วก็พูดว่า yes indeed ครับนะ yes ก็ใช่ครับ indeed จริงแท้แน่นอนเลยครับ indeed นะคะจริงแท้แน่นอน <laughs> คือแบบคุณวิวบอกอ๋อครับครับ แต่ในใจนี่แบบอยู่บ้านนะจ๊ะทำไมเนี้ยวิ่งร่อนไปทั่วกัดรองทงรองเท้านะเห่าเชีย Well-behaved puppy dog. Fluffy is Will's puppy. He's just six months old. Will bought him three months ago from a friend of his cousin.
Fluffy is a playful dog. He has fluffy hair and quite large for his age. Will has been trying to teach him tricks like sit and wait. But Fluffy doesn't listen to him. He's still too young. He just likes to run around, chew on shoes, and bark at strangers. Last week, Will took Fluffy to the vet for a routine checkup and vaccination. The vet said Fluffy is healthy and so well behaved. Will laughed and said, "Yes, indeed." อ่าแล้วก็เชอรี่ก็ยังมีเป็นไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ นะคะสำหรับเนื้อเรื่องคุณสามารถปริ้นแล้วก็นำไปฝึกอ่านกันเองได้เลยนะคะ ดูซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวก็อ่านได้จำความหมายได้นะคะครูเชอรี่ไปก่อนค่ะ Keep learning English, guys. Bye.